เราเป็น ผู้ให้บริการ retail บวกเทคโนโลยี แล้วเรามั่นใจว่า เราจะเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่ว่าในปัจจุบัน และในอนาคต
ทางกองทุนเนี่ยก็ให้ความสนใจในช่วง ราคาสูงสุด SVT เนี่ยยังมีศักยภาพในการเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับ
สวัสดีค่ะ ช่วง ไอ พี โอ Insight วันนี้นะคะ อยู่กับภัคมลสายคุณทศ จะขอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชน หรือ SVT ซึ่งเป็นผู้ครองตลาดอันดับหนึ่งของตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในประเทศไทยนั่นเองค่ะ และการเติบโตของ Sun Vending จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เรามาพูดคุยกับผู้บริหารไปพร้อมกันเลยค่ะ
เรามีโครงสร้างรายได้จาก สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่เรา มีการจำหน่ายสินค้าผ่านทางตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของเรานะครับ ซึ่งเป็น เป็นรายได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ SVT นะครับ ในส่วนที่สองเองเนี่ยนะครับ เนื่องจาก <coughs> เราเป็น เรามีโรงงาน refurbish นะครับ เราสามารถทำตู้เก่าให้เป็นตู้ใหม่ได้ อีกทั้งเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายของตู้ vending จากประเทศจีนและจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราก็เลยมีธุรกิจของการจำหน่ายตู้สินค้าอัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีโมเดลในส่วนของการให้เช่าตู้ด้วยนะครับ ในส่วนที่สามเนี่ยปัจจุบันเรามีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตู้นะครับ ซึ่ง ก็กระจายอยู่ทั่วไปหมด เราก็มีการ ขายโฆษณาผ่านทางการ แรปตู้ครับ ก็จะเป็นอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของ SVT ครับ ซึ่ง SVT เองเนี่ยนะครับ เราเป็น อันดับหนึ่งในเรื่องของจำนวนตู้นะครับ เราเป็นเจ้าแรกที่ดำเนินธุรกิจ ให้บริการ ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในประเทศไทยนะครับ เรามีโรงงาน Refurbish ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วเป็น ผู้ประกอบการ ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเจ้าแรกที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับ ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเองเนี่ย มีโอกาสเติบโตค่อนข้างสูงมากนะครับในประเทศไทย ถ้าเราเปรียบเทียบ <coughs> ประเทศไทยนะครับกับประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าในส่วนของตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเนี่ย ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะมี ตู้ประมาณหนึ่งตู้ต่อประชากรประมาณ ยี่สิบสาม คนนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยปัจจุบันตัวเลขเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยทั้งประเทศเรามีตู้อยู่ประมาณ สามหมื่น ตู้นะครับ มีประชากรประมาณ หกสิบเก้า ล้านคน ถ้าหารกันออกมาก็จะมี หนึ่ง ตู้ต่อประชากรประมาณ สองพันสามร้อย คนนะครับ ก็จะห่างจากประเทศญี่ปุ่นประมาณร้อยเท่า นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสในการเติบโตในส่วนของตู้ vending อีกทั้งสังคมไทยเนี่ยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป modernize ขึ้นเยอะนะครับ เรื่องของการจ่ายเงินในระบบ e-payment ต่างๆ ความ เร่งรีบในการดำเนินชีวิตก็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 สูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้ โอกาสของการเติบโตของตู้ vending ก็น่าจะเติบโตไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยด้วยครับ ปัจจุบันเราครอบคลุมพื้นที่อยู่ ยี่สิบหก จังหวัดภาคกลางและ เฉียงเฉียงไปทางตะวันตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยนะครับ เราก็มีการได้มองหา ช่องทางในการที่จะไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ แต่บังเอิญว่ามันมาติดตรงที่เกิดโรคระบาดในส่วนของโควิด สิบเก้า ทำให้แผนการของเราต้องระงับไว้ชั่วคราว ซึ่งหลังจากเชื่อว่าหลังจากปีนี้ถ้าสถานการณ์โควิดนี้คลี่คลายลงนะครับ เราก็จะเริ่มที่จะ ดำเนินการตรงนี้ต่อนะครับ หลักๆเราพยายามที่จะหา partner ในประเทศนั้นๆที่เราจะไปนะครับ เงินทุนที่เราได้หลักๆเลยเนี่ยก็จะมาใช้ในการขยายจำนวนของตู้นะครับ นอกจากการที่จะขยายจำนวนอย่างเดียวเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราจะมีการเปลี่ยนตู้นะครับเป็นตู้ประเภท smart ให้มากขึ้นนะครับถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของของตู้ทั้งหมดที่มีเรามีให้บริการนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ใช้เงินในการที่จะซื้ออุปกรณ์มาในการที่เราจะต้องแปลงสภาพของตู้ที่เรามีอยู่รวมถึงตู้ใหม่ๆที่เราต้องนำเข้ามาให้กลายเป็นตู้ smart ด้วยครับ เป้าหมายของเราก็คือเราจะกระจาย การให้บริการนี้ไปให้ทั่วทั้งประเทศนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งที่จะช่วยให้เราไปได้รวดเร็วมากขึ้นก็คือ การที่เรามีแฟรนไชส์มีพันธมิตรในการที่จะร่วมกัน ขยายเครือข่าย ตามแผนงานของเราเนี่ยเราจะเห็นอยู่ประมาณในช่วงปลายของไตรมาสที่สี่ของปีนี้ครับ
คาดว่าจะเข้าเทรดบน กระดานใหญ่เซ็ตเนี่ยในกลุ่ม บริการ commerce เนี่ย นะครับช่วงต้นเดือนตุลาคมปีนี้นะครับโครงสร้างการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยก็จะประกอบด้วยหุ้น ไอ พี โอ จำนวน สองร้อย ล้านหุ้นนะครับ พา หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับในเรื่องโครงสร้างการกระจายหุ้นเนี่ยเราก็จะมีสัดส่วนของทั้งนักลงทุนสถาบัน และนักลงทุนทั่วไปนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทาง SVT ก็ได้ไปนำเสนอข้อมูลหรือ Roadshow เนี่ยกับกองทุนทั้งในประเทศและต่างจากต่างประเทศผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ Zoom in เข้ามานะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทั้งกองทุนทั้งในประเทศและก็จากต่างประเทศนะครับผลตอบรับมาเนี่ยทางกองทุนเนี่ยก็ให้ความสนใจในช่วงราคาสูงสุด นะครับ ที่เรากำหนดให้ไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็มองว่าเป็น เป็นข้อดีหมายความว่าการตอบรับจากนักลงทุนสถาบันที่เราจะใช้เป็น องค์ประกอบหลักในการฟิกราคาหุ้น ไอ พี โอ นะครับนักลงทุนสถาบันให้ความสนใจในตัวหุ้น SVT เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนว่าข้อแรกเนี่ยเป็นธุรกิจค้าปลีก นะฮะเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคของประชาชน นะครับไม่ว่าจะเกิดสภาวะการอย่างใดก็ตามเนี่ย คนก็ต้องบริโภคสินค้า นะครับอันที่สองเนี่ยมันเป็นค้าปลีกในรูปแบบที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่นานนะครับก็คือการขายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยการลดการสัมผัส บุคคลต่อบุคคลเนี่ยเครื่อง vending machine เนี่ยนะครับจะ ไม่ไม่ให้มีการสัมผัสกับบุคคลต่อบุคคลนะครับ แล้วก็เรื่องของ ศักยภาพในการกระจายจุดจำหน่ายนะครับมันก็มีศักยภาพเยอะไม่มีข้อจำกัดเพราะว่าพื้นที่ในการตั้งตู้เนี่ยน้อยนะฮะค่าใช้จ่ายก็น้อย นะครับไม่ต้องใช้บุคคลเลยนะครับเพียงแต่บริษัทต้องมีระบบการสนับสนุนระบบการดำเนินการที่ดีนะครับซึ่ง SVT เองเนี่ยก็ได้พัฒนาระบบการปฏิบัติการที่เรียกว่า วี เอ็ม เอส นะครับ Vending Machine System ขึ้นมานะครับเพื่อเพื่อรองรับการขยายธุรกิจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขามองเห็นว่าเป็นเป็นจุดเด่นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยนะครับก็จะถูกห้ามซื้อขาย นะครับ ภายใต้กฎของตลาดหลักทรัพย์นะครับในสัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น ทั้งหมดที่เสนอขายแล้วนะครับมันก็คือหุ้นทั้งหมดภายหลัง ไอ พี โอ ก็คือเจ็ดร้อยล้านหุ้นแบ่งเป็นหุ้น ไอ พี โอ สองร้อยล้านหุ้น นะครับเพราะฉะนั้นในเจ็ดร้อยล้านหุ้นเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัดส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มีอำนาจควบคุมรวมถึงกรรมการกับผู้บริหารเนี่ยก็จะถูก ห้ามขาย ภายใต้กฎของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ในส่วนของนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับบริษัทก็มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยละน้อยกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธิ ข้อดีของ SVT ก็คือเป็นธุรกิจเงินสด ค้าปลีกขายสินค้าผ่านตู้อัตโนมัติเป็นเงินสดนะครับก็จะทำให้มีกระแสเงินสดหมุนเวียน นะครับในขณะที่ การจ่ายซัพพลายเออร์จะมี credit term นะครับแต่การขายสินค้าเป็นเงินสดนะครับก็จะมี มีข้อดีในเรื่องของสภาพคล่องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการจ่าย ศักยภาพในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับภายใต้นโยบายของบริษัท